เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่270นะซึ่งวันนี้หลวงพี่ได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่46ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะ ซึ่งก็จะเป็น เรื่องราวที่พุทธองค์ทรงตรัสสอนถึง ความไม่ยึดมั่นถือมั่นถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมากมันก็เป็นความทุกข์นะเพราะบุคคลที่มีบุตรเนี่ยก็ย่อมเศร้าโศกเพราะบุตร คนที่มีโคก็ เศร้าโศกเพราะโคอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ นอกจากนี้ในเรื่องราวของพรหมวิหารธรรมนะคือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้นเนี่ย มนุษย์ก็พึงที่จะต้องมีความเมตตาต่อกันนะอย่าได้มีการ ผูกโกรธกันเพราะว่าการ ที่ บุคคลที่มีความโกรธโดนความโกรธครอบงำแล้วเนี่ยนะความมืดบอดก็ในจิตใจมันก็ย่อมจะเกิดขึ้นนะ โอกาสที่จะไปสู่ทุคตินะก็ย่อมมีได้เพราะนั้นเราก็พึงที่จะได้ ละความโกรธนั้นนะเพราะว่าความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวที่เป็นคำสอนที่ว่าผู้มีปัญญานั้นเนี่ยก็พึงที่จะต้องประกอบด้วยศีล นะมีศีลห้าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเป็นผู้ที่มีจิตตั้งมั่นนะ จิตใจนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะจิตใจจะมีผลกระทบต่อ สุขภาพของร่างกายได้ดังนั้นการตั้งจิตให้มั่นคงมีสติ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนะที่จะไม่มีกิเลสนะไม่หลุดพ้นจากเครื่องข้องเครื่องผูกมัดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นต้น นะ นอกจากนี้ถ้าหากว่าเราได้เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตในเรื่องของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงอะไรต่างๆถ้าหากว่าเราไม่สะดุ้งกลัวกับความไม่เที่ยงนั้นเช่นไม่ตกใจว่าโอ๊ยทำไม เมื่อ10 ปีที่แล้วยังหน้าเต่งตึงเลยทำไมตอนนี้หน้ามันเหี่ยวไปอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเราบุคคลที่ไม่สะดุ้งในเรื่องความไม่เที่ยงนะราชสีห์ที่ไม่สะดุ้งต่อเสียงดังทั้งหลายนะหรือลมที่ไม่ติดไม่คล้องติดในตาข่ายเพราะลมก็จะพัดผ่านตาข่ายตาข่ายพวกเราอาจจะรู้จักเล็กใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ลมมันพัดผ่านไม่ติดนะแต่ถ้าเป็นนกอาจจะติดได้นะนกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือดอกบัวเนี่ยนะดอกบัวที่อยู่ในบึงเนี่ยก็จะไม่ติดน้ำนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มที่46นะในเล่มนี้นะที่ หลวงพี่ได้ อ่านมานะก็ขออ่านให้พวกเราฟังนิดนึงนะ ในเรื่องราวของ ว่าบุคคลผู้มีบุตรนั้นย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรบุคคลผู้มีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโคเช่นเดียวกันคือถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์แต่ถ้ามันยึดมั่นถือมั่นมากมันก็ทุกข์มันก็เศร้าโศกเหล่านี้เป็นต้น นะหรือความที่เราไม่โกรธเนี่ยนะมีเมตตาไม่โกรธเนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีแก่ตัวเราพอเราโกรธแล้วเนี่ยความเสียหายมันก็จะ เกิดขึ้นนะอาจจะไปสู่ทุคติภูมิเพราะนั้นเราก็พึงที่จะต้องมีการละความโกรธนั้นนะซึ่งความโกรธนั้นมันก็ต้องฆ่าได้ด้วยความมีเมตตานั่นเอง นะ ความโกรธย่อมครอบงำนรชนใดความมืดบอดก็ย่อมมีแก่นรชนนั้นในกาลนั้นนะ ความโกรธย้ายมันเข้ามาครอบงำสัตว์ทั้งหลายโกรธเพราะความโกรธใดแลย่อมเข้าถึงทุคติทุคติก็คือเป็นภพภูมิที่ไม่ดีอ่ะไม่เหมือนสุคตินะท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้งทั้งหลายรู้ดีแล้วจึงละความโกรธนั้นเสีย นะเพราะนั้นพยายามอย่าไปโกรธถ้าโกรธแล้วมันกัดกร่อนจิตใจ ของตัวเราเองคนถูกโกรธมันก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของผู้ที่ประกอบด้วยศีลนะตั้งจิตมั่นนะก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ เช่นเดียวกันนะ ซึ่งมีถ้อยคำว่า ผู้มีกำลังคือปัญญาประกอบด้วยศีลนะมีจิตตั้งมั่นนะจิตตั้งมั่นยินดีในฌานมีสติหลุดพ้นจากเครื่องข้อง ไม่มีกิเลสดุจ หลักตอเหล่านี้เป็นต้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความงดงามของชีวิตหรือความไม่สะดุ้งในเรื่องของความไม่เที่ยงนะก็จะมีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า193นะว่า บุคคลไม่สะดุ้งในความไม่เที่ยงนะเหมือนราชสีห์ไม่สะดุ้งในเสียง เหมือนลมไม่คล้องอยู่ในข่ายนะลมไม่ติดตะข่ายไม่ติดอยู่ด้วยความยินดีและความโลภเหมือนดอกปทุมไม่ติดอยู่ด้วยน้ำนะคือดอกบัวเนี่ยมันก็จะไม่ติดน้ำมาโผล่พ้นน้ำแล้วก็ไม่เปียกน้ำแล้วนะเปียกน้ำก็จะเน่า ซึ่งหลวงพี่เองมีประสบการณ์ไปดูบึงดอกบัวแดงดอกบัวแดงที่อุดรโอ้โหใหญ่มากใหญ่จนแบบว่าพวกเรามีโอกาสก็น่าไปดูมันจะมีมากตอนช่วงปีใหม่พอดีเลยแล้วจะเต็มบึงเลยบึงใหญ่บึงก็เนื้อที่หลายร้อยไร่อะนะที่อุดรธานีนะก็สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเพราะฉะนั้น เนี่ยสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะบางคนก็ชอบเที่ยวบางคนก็ชอบอยู่กับบ้านนะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครในโลกนี้ที่มันจะนิสัยเหมือนกันเหมือนผลไม้ทั้งต้นอ่ะ มะม่วงทั้ง500ลูกบนต้นอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเป๊ะได้สักลูกทั้ง500ลูกอ่ะเหมือนกันนะหรือต้นไม้ในป่า นะ ก็เป็นผิดแผกแตกต่างแต่ละชนิดเช่นต้นสักต้นตะเคียนต้นเต็งต้นพยุงอะไรต่างๆก็มีผสมผสานกันเพราะนั้นเราจะไปให้ทุกคนมาเหมือนเรานั้นเป็นไปไม่ได้ นะการมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนะรู้ถึงความสำคัญของวันนี้วันนี้เป็นความงดงามที่สุดของเรานะที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ นะว่าวันนี้เป็นวันที่งดงามที่สุดในชีวิตของเราที่เราพึงจะได้เก็บเกี่ยวนะความดีงามของวันนี้ไว้นะ ที่จะ มีความเบิกบานและความเบิกบานนั้นเนี่ยความมีอารมณ์ดีนั้นเนี่ยหรือความมีเมตตานั้นเนี่ยมันก็จะ แผ่ออกไปสู่คนรอบข้างเรามีความเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสลูกน้องเราผู้ใต้บังคับบัญชาเรานะคนในครอบครัวเราก็เบิกบานไปด้วยเพราะว่าแต่ถ้าเราหน้าโกรธหน้า นิ่วคิ้วขมวดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ ทำให้คนที่อยู่รอบข้างนั้นแย่ไปด้วยนะเพราะนั้นก็ขอให้เราได้ เข้าใจว่า ชีวิตนั้นเนี่ยเราก็พึงที่จะต้องแบบว่ามีความแคร์กับความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้างเหมือนกันนะว่าเขามีความรู้สึกยังไง นะเขา อยากไปเที่ยวไหมหรือว่าเขาอยากอยู่บ้านนะวันนี้มีรุ่นพี่นะอายุมากละ75ได้แล้วมั้งแกก็ไปเที่ยวที่จังหวัดน่านโอ้แล้วแกส่งภาพมาให้ดูที่ถนนสายทางหลวงมันเป็นทางคดเคี้ยวแต่สวยอะ่ะแล้วแกถ่ายที่หลักกิโล นะมันก็เลยทำให้หลวงพี่นึกถึงชีวิตนั้นมันก็คือการเดินทางนะที่เราจะต้อง ออกเดินทางไปสู่เส้นทางก็ยังบอก โยมพี่ก็เลยว่าเอ๊ะนี่ที่ไหนนะทำไมมันสวยจังอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆที่เราจะได้เก็บเกี่ยวนะจากโลกใบนี้นะความงดงามของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะผู้คนที่เราได้พบเจอ นะผู้หญิงผู้ชายเด็ก คนแก่ คนแก่ก็สวยนะคนแก่ก็จะมีรอยเหี่ยวย่น แห่งประสบการณ์ของชีวิตอ่ะเด็กก็จะใสตาใส เด็กนี่ตาสวยนะเด็กเนี่ยเด็กๆผู้หญิงผู้ชายเนี่ยตาจะไร้เดียงสาสวย นะครับ ผู้คนเนี่ยนะมีความงดงามหรือแม้แต่สถานที่ที่เราไป นะอย่างพี่เองก็บางทีได้โชคดีได้ไป สถานที่ที่เป็นธรรมชาติม่อนแจ่ม ภูชี้ฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นกำไรชีวิตหรือแม้แต่สิ่งที่เป็นความทรงจำดีๆของเรา สิ่งที่เป็นความทรงจำดีๆของเราเช่น เรามีความสุขเพราะสมหวังในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นน้ำทิพย์ ชโลมใจเราได้นะหรือในเรื่องของ ความมีรู้สึกความรู้สึกที่ดีนะช่วงเวลาที่ มีความเบิกบานมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าต่อชีวิตนะที่เรา พึงจะได้แบบว่าเก็บเกี่ยวความงดงามของธรรมชาตินะมองวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายนะวันนี้ก็ได้ปลูกต้นมะลินะไป100 ต้นนะที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ นะที่วัดพระเจ้าเม็งรายนี้ก็ขอแบ่งบุญให้พวกเราด้วยนะก็อีก 3-4 วันดอกก็จะคงจะบาน ส่งกลิ่นหอมไปทั่วนะที่นี่ก็มองขึ้นไป นะก็จะเป็นต้นโพใหญ่นะมีความร่มรื่น นะมองไปทางดอยสุเทพที่อยู่ทางซ้ายมือของหลวงพี่ที่มองเห็นข้ามกำแพงไปนี่นะก็เห็นสายเมฆสายหมอกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเห็นดวงอาทิตย์ที่ สาดส่องมาให้เห็นเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยอย่าได้เพิกเฉยกับความงดงามของปุยเมฆของท้องฟ้านะเมื่อได้เห็นนะมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันได้ยินเสียงของเครื่องบินที่ ขึ้นลงถ้าอยู่เชียงใหม่เนี่ยการเดินทางจะสะดวกนะเที่ยวบินนี่จะมีออกแทบจะทุกครึ่งชั่วโมงเลยไม่เหมือนอยู่เชียงรายถ้าเชียงรายนี่บางทีจะไม่มีเที่ยวบินเที่ยวบินมันหมดเขาจะวิ่งกันแค่เที่ยว2เที่ยว3เที่ยวในแต่ละสายการบินไปกลับแค่รอบเดียวเพราะว่าคนมันน้อยมันไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่นะผู้คนเดินทางง่ายเพราะฉะนั้นสายการบินก็มี1 5 5 6 5 สายการบิน นกแอร์แอร์เอเชีย นะบางกอกแอร์เวย์การบินไทยไลออนแอร์นกแอร์หกสายการบินเพราะฉะนั้นเชียงใหม่นี่จะมีเสียงเครื่องบินนี่ขึ้นลงอยู่ ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็น วิชาชีวิตที่อยากให้พวกเราได้เก็บเกี่ยวความสุขในขณะที่ เดินทางนะครับ ดูแลจิตใจตัวเองนะฟังเสียงจากภายในในหัวใจของเราเองในบัดนี้ นะมีลมหายใจที่ สงบสุขแล้วก็เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตนะในโลกธรรม8ว่าโลกนี้มันมีสองด้าน นะทั้งมืดและสว่างนะตอนนี้เราสว่าง เดี๋ยวสักประมาณทุ่มหนึ่งก็มืดแล้วนะหรือสุขกับทุกข์มันก็เป็นของ คู่กันนะเพราะนั้นก็ขอให้เราได้ เข้าใจแล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวเรานะเพราะว่ามันไม่มีใครในโลกที่จะเหมือนกันทุกอย่างเราก็จะมีคุณสมบัติที่พิเศษของเราอยู่ได้นะแต่ว่าความหมายของชีวิตคุณค่าของชีวิตก็คือ การช่วยเหลือเกื้อกูลนะความมีเมตตากรุณานะต่อผู้ที่แบบว่าเดือดร้อนนะเพื่อนมนุษย์นะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกมนุษย์จะเป็นสัตว์สังคมที่อยู่คนเดียวไม่ได้นะก็ต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะแต่อย่างไรก็ตามนะความไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ก็เป็นสิ่งที่ดีหรือความละความโกรธนะมีเมตตานะเพราะความโกรธนี่มันจะบั่นทอนจิตใจเรานะหรือความเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันนะไม่ ข้องแวะในอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าในพระไตรปิฎกนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่าบุคคลไม่สะดุ้งเพราะความไม่เที่ยงนะเหมือนราชสีห์ไม่สะดุ้งในเสียงเหมือนลมไม่คล้องในข่ายนะไม่ติดอยู่ด้วยความยินดีและความโลภเหมือนดอกปทุมไม่ติด อยู่ด้วยน้ำฉันนั้นนะ หรือผู้ที่มีกำลังคือปัญญานั้นเนี่ยประกอบด้วยศีลมีจิตตั้งมั่นยินดีในฌานมีสติหลุดพ้นจากเครื่องข้องไม่มีกิเลสดุจหัวตอนักปราชญ์ย่อมประกาศว่าเขาเนี่ยเป็นมุนีเลยทีเดียวนะเป็น ผู้ที่ประเสริฐแล้วอะนะหรือความโกรธย่อมครอบงำนรชนใดเนี่ยความมืดบอดก็ย่อมมีแก่นรชนนั้นในกาลนั้นเพราะนั้นเราพึงที่จะไม่โกรธต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ วันนี้ก็ได้อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายนะได้มีโอกาสมาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่46นะ ก็เป็น เรื่องราวที่ อยากให้พวกเราได้มีสติอยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าของ กาลเวลาแห่งปัจจุบันเห็นคุณค่าของชีวิต ว่าชีวิตที่เราได้เกิดมานั้นเนี่ยโหเราโชคดีมากเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะสามารถที่จะสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลได้นะสามารถที่จะ ไปเที่ยวชมธรรมชาติอะไรต่างๆได้นะเพราะหลวงพี่ก็ มีความรู้สึกว่าผู้คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ จะชอบการท่องเที่ยวธรรมชาตินะแล้วก็ถ่ายรูปนะส่งมาให้ดูบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่ละภาพมันก็สวยนะยิ่งแบบว่าแสง ที่มัน แสงเหมาะๆอย่างเงี้ยอย่างถ่ายวิวอย่างเงี้ย นะอย่างวันก่อนหลวงพี่ไปถ่ายที่วังบัวบานที่น้ำตกห้วยแก้วเนี่ยมันก็จะมีเงาไม้แบบทอดลงมาที่สายน้ำเนี่ยนะที่เป็นอะไรอ่ะเป็นสายน้ำที่มันนิ่งอ่ะมันก็จะเป็นสีเขียวที่แบบสวย เวลาแต่ละเวลาเนี่ยมันก็จะต่างกันนะภาพแสงของภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างถ่ายบุคคลเนี่ยมันต้องถ่ายมาสัก 8 โมงเช้า 8 โมงเช้าแสงแดดมันอ่อนพอมันอ่อนแล้วแบบว่ามันจะดูซอฟต์อ่ะมากกว่าถ่ายตอนเที่ยงหรือบ่ายๆแดดมันร้อนจัดตามก็หยี นะเพราะนั้น เนี่ย ก็เพราะฉะนั้นเรื่องของความเป็นผู้รู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลนะตามหลักของสัตบุรุษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราสามารถที่จะ พึงได้เข้าใจได้นะหรือในเรื่องของความปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นที่บอกว่าบุตรผู้มีบุตรก็ย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรแหละถ้าหากว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นมากอะไรเงี้ยไปเจ้ากี้เจ้าการใน ชีวิตของเขามากเกินไปเนี่ย นะหรือ ความไม่เที่ยงในชีวิตเนี่ยขอให้เราได้เข้าใจนะเพราะว่าหลวงพี่เองจากประสบการณ์ การบวชนะก็ได้ไปร่วมงานศพมากมายหลาย น่าจะ100 งานได้แล้วมั้งนะ ก็รู้เลยถึงสัจธรรมของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปว่าทุกคนนั้นต้องตายไปในที่สุด นะแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็พึงที่จะได้สั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลไว้บางทีมันน่าเสียดาย แบบ คนที่เป็นเจ้ามรดกก็ กระเม็ดกระแมมัธยัสถ์นะกินอยู่ก็อดอยากๆแต่มีเงินเยอะบุญก็ไม่ทำแล้วพอตายไปลูกหลานก็ทะเลาะกันเรื่องมรดกมันก็โอ้โหมันน่าเศร้าอ่ะสู้แบบว่า มีมรดกส่วนก็แบ่งทำบุญครึ่งนึงอะไรเงี้ยอีกครึ่งนึงก็แจกลูกหลานไม่ใช่แบบว่าให้ลูกหลานหมดแล้วมันก็ไอ้นั่นกันหมดส่วนเราก็กลายไปเป็นเปรต ไม่ได้ทำบุญอะไรไว้เลยโอ้มันน่าเสียดายนะที่เป็นคนรวยในโลกมนุษย์เพราะว่าตอนเราตายเนี่ยอะไรตามเราไปไม่ได้สักอย่างอย่าว่าแต่ตอนเราตายเลยตอนเรามีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเรามีบ้านอยู่ที่หัวหินมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย พอเรา อยู่เชียงใหม่เนี่ยพอเราบินไปกรุงเทพเนี่ยบ้านที่เชียงใหม่มันไม่ได้ตามเราไปนะ หรือบ้านที่หัวหินมันก็ไม่ได้ตามเราไปนะ เพราะนั้นเหมือนกันเหมือนความตายมัน แม้จะอยู่ในโลกนี้ทรัพย์สมบัติมันไม่ได้ตามไปสิ่งที่มันจะตามไปก็คือบุญบาปเท่านั้นเองนะเพราะนั้นที่ก็คำโบราณบอกว่า4คนหาม3คนแห่1คนนั่งแคร่2คนพาไป4คนหามก็คือ ตัวเรานะประกอบไปด้วยธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟ3คนแห่ก็คือความเป็นจริงของชีวิตนะความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังอนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน1คนนั่งแคร่คือตัวเรา2คนพาไปก็คือบุญกับบาปพาไป ถ้าทำบุญมาดีก็บุญก็พาไปในภพภูมิที่ดีทำบาปไปเยอะบาปก็ดึงไปสู่นรก อเวจีเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นก็ขอให้เราได้ มีความไม่ประมาทพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสในเรื่องความไม่ประมาทในปัจฉิมโอวาทให้เรานั้นเนี่ยอยู่ในความไม่ประมาท ดังนั้น นักบวชเองก็ต้องภาคเพียรเจริญภาวนาไป นะชาวบ้านอย่างพวกเราก็ต้องทำมาหากินขยันหมั่นเพียรไปตื่นเช้านะตั้งใจทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็ย่อมเป็น สิ่งที่ดีงามในวันนี้ได้อยู่ที่วัดพระเจ้าเมงราย ได้ก้ามกายถึงพระไตรปิฎกเล่มที่46เช่นนี้หนาเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึง ความทุกข์ของบิดาและมารดาหากยึดมั่นในบุตรมากเกินไปย่อมทุกข์ตรม ความโกรธนั้นครอบงำนรชนผู้ใด เข้าย่อมทำให้ ร้อนเล่า กระเสือกกระสน พึงละความโกรธในบัดดล เพื่อให้ ดวงกมลนั้นเบิกบาน พึงประกอบด้วยศีลที่ดียิ่งตั้งจิตมั่นมีสติทุกถิ่นฐาน ไม่มีกิเลสในสันดานให้เบิกบานในจิตใจย่อมงดงาม ไม่สะดุ้งในความเป็นอนิจจัง พึงสอนสั่งลูกหลานเป็นหนักหนาให้กระทำตนที่ดีมีเมตตาเพราะชีวานั้น ไม่ยาวนาน ไม่มีใครในโลกที่เหมือนกัน พึงเข้าใจถึงความแตกต่างเป็นหนักหนา ขอให้มีความเบิกบานตลอดเวลา ความเบิกบานนั้นย่อมแผ่ กระสานซ่านเซ็นไปแก่ผู้คนที่อยู่รอบข้างย่อมได้รับความสุข เป็นหนักหนา ขอให้อย่าได้เพิกเฉยต่อคุณงามความดีตลอดมาอยู่กับปัจจุบันนั้นหนาย่อมดีงาม ออกเดินทางสำรวจ ในชีวิต ว่ามีจิตที่เบิกบานหรือหรรษาหรือมีจิตที่โศกตมตลอดเวลา ขอให้ปล่อยวางให้ได้ย่อมงดงามเข้าใจและยอมรับในความเป็นจริงนั่น ว่าตัวเรานั้นสักวันต้องตายหนา ชีวิตนี้ มีค่าอยู่มากนาขอ ให้ เราเข้าใจว่าโลกนี้ ไม่ทุกข์ตรม โลกนี้มีสองด้านสม่ำเสมอทั้งมืดทั้งสว่างเป็นหนักหนาทั้งสุขทั้งทุกข์ควบคู่กันตลอดมา หากเข้าใจเช่นนี้ได้หนาย่อมเบิกบาน กระทำตนให้มี ประโยชน์ อย่างดีนั่นมีศรัทธาในคำสอนเป็นหนักหนา ศรัทธาในการสั่งสมบุญกุศลตลอดมาย่อมนำพาชีวิตที่สุขเอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่46ในวันนี้ในเรื่องราวของความไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวของความไม่โกรธในเรื่องราวของความเป็นผู้มีปัญญาในเรื่องราวของความไม่สะดุ้งต่อความ ไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังขอได้โปรดเป็นรอบปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสมเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายของผู้ที่ได้ทำบุญที่วัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ขอให้ได้มารับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร